ผักและผลไม้เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่มีประโยชน์อย่างมากต่อร่างกาย ตลอดจนมีสารต้านอนุมูลอิสระ สารไฟโตนิวเทรียนต์และสารประกอบสำคัญที่พบได้จากการกินผักและผลไม้ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเรื้อรัง ทั้งการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดที่จะนำไปสู่การเป็นโรคเบาหวาน หรือโรคหัวใจ หรือช่วยลดความเสี่ยงของการสร้างเซลล์มะเร็งในร่างกาย ที่จะนำไปสู่การเป็นโรคมะเร็งชนิดต่างๆเป็นต้นค่ะ ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายจะทำงานได้ดีต้องมีตัวช่วยจากกากใยอาหารหรือไฟเบอร์จากผักผลไม้ ถ้าหากไม่ชอบกินผักหรือผลไม้ อาจเสี่ยงที่จะทำให้ร่างกายได้รับไฟเบอร์ไม่เพียงพอ ส่งผลต่อการย่อยอาหารและระบบขับถ่าย อาจทำให้เสี่ยงต่ออาการท้องผูก ริดสีดวง หรืออาจเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ ในผักและผลไม้มีสารอาหารที่ไม่พบหรือพบได้น้อยมากในอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน เช่น วิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่พบได้ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน เอ วิตามิน บี ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม หรือโซเดียม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครไม่กินผักและผลไม้เลย ก็มีความเสี่ยงที่จะขาดสารอาหารจำพวกเกลือแร่และวิตามินได้ และอาจจะนำไปสู่สาเหตุของโรคต่างๆ เช่นเลือดออกตามไรฟันจากการขาดวิตามินซี โรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก โรคคอพอกจากการขาดสารไอโอดีนเป็นต้นค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่กินผักผลไม้เลย รวมถึงเป็นคนที่ชอบกินคาร์โบไฮเดรตและไขมันจากสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็อาจทำให้เป็นคนที่มีน้ำหนักขึ้นง่าย อ้วนง่าย เพราะไม่มีกากใยอาหารจากผักและผลไม้เข้าไปช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้อง ก็เลยส่งผลทำให้กินแป้งน้ำตาลและไขมันได้อย่างเต็มที่ นอกจากจะเพิ่มไขมันในร่างกายแล้วนะคะ ก็ถือว่ายังเสี่ยงที่แคลอรี่จะพุ่งสูงเกินพิกัดได้อีกด้วยค่ะ ผักและผลไม้มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสายตา อย่างสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งมีฤทธิ์ป้องกันความเสี่ยงของการเสื่อมสภาพที่จอประสาทตา ป้องกันการเกิดต้อกระจก ทั้งยังมีส่วนช่วยในการมองเห็นที่ดีอีกด้วย การกินผักและผลไม้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะสารอาหารในผักและผลไม้มีผลต่อการกระตุ้นการผลิตสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมความเครียด ช่วยลดอาการหวาดวิตกกังวลได้ค่ะโดยปัจจุบันนี้มีอาหารเสริมต่างๆออกมามากมาย แต่การกินอาหารเสริมทดแทนการกินผักและผลไม้นั้น สามารถทดแทนได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเอง ยังไม่ใช่แหล่งของแร่ธาตุและวิตามินที่ดีต่อร่างกายมากนักนะคะ เพราะขาดกากใยอาหารที่ดีต่อลำไส้ และการจะกินวิตามินรวมที่พอดีและเหมาะสมต่อร่างกายก็อาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ นอกจากนี้การกินอาหารเสริมติดต่อกันนานเกินไป ก็ยังอาจเป็นอันตรายต่อตับ หรือส่งผลทำให้ร่างกายเกิดภาวะเลือดไม่แข็งตัว เวลามีบาดแผลเลือดจะไหลออกง่าย และหยุดไหลได้ยากกว่าเดิมได้ด้วย แต่การกินผักเยอะก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะคะ เพราะว่าผักบางชนิดถ้าเกิดกินมากเกินไปก็อาจจะเกิดปัญหาได้ค่ะ ชนิดแรกแตงกวาถึงแม้จะช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด บำรุงผิว และยังเป็นผักที่ดีต่อสุขภาพของคนที่กำลังลดน้ำหนัก แต่แตงกวานี่อาจจะเป็นผักที่พบสารปนเปื้อนยาฆ่าแมลง การรับประทานแตงกวาทั้งเปลือกโดยไม่ล้างให้สะอาด จึงอาจทำให้ร่างกายได้รับสารพิษจากยาฆ่าแมลงและเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ เพราะฉะนั้นก่อนรับประทานแตงกวาควรต้องปอกเปลือกและล้างให้สะอาด โดยแช่ในน้ำผสมเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณสิบนาที แล้วจึงล้างออกด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านเพื่อช่วยลดสารเคมีที่อาจตกค้างอยู่ให้ออกไปค่ะ กะหล่ำปลีจะมีวิตามินซีสูง ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยปรับปรุงการทำงานของลำไส้และลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง แต่สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้ผักในวงผักกาดและกะหล่ำก็ควรต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลีนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอาการแพ้อาเจียน ผื่นขึ้นใบหน้าและลิ้นบวมได้ค่ะ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานและผู้ที่มีการทำงานของต่อมไทรอยด์ผิดปกติ ก็ควรต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานกะหล่ำปลีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากกะหล่ำปลีอาจจะส่งผลให้ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยลง โดยเฉพาะกะหล่ำปลีดิบอาจมีสารยับยั้งที่ไปขัดขวางการสร้างฮอร์โมนในต่อมไทรอยด์ นอกจากนี้เนื่องจากกะหล่ำปลีมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ถ้าหากรับประทานในปริมาณมาก โดยเฉพาะผู้ที่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด ก็อาจจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมากเกินไประหว่างการผ่าตัดที่อาจจะนำไปสู่อาการชักหมดสติ เพราะฉะนั้นจึงควรจะหยุดรับประทานกะหล่ำปลีอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนการผ่าตัดค่ะ คะน้าจะมีโพแทสเซียมที่อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจ มีวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระ อาจช่วยลดความเสี่ยงเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สอง ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็ง และส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร สุขภาพตา กระดูก ผม และผิวค่ะแต่ถ้าเกิดรับประทานผักคะน้ามากเกินไป ก็อาจจะส่งผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานน้อย และผู้ที่เป็นโรคไตอาจต้องจำกัดการรับประทานคะน้า เนื่องจากคะน้ามีโพแทสเซียมสูง และหากรับประทานโพแทสเซียมมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลทำให้ไตทำงานหนัก และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ รวมถึงผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นคูมาดิน วาฟารินอาจจะต้องจำกัดการรับประทานผักคะน้า เนื่องจากคะน้ามีวิตามินเคที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อการทำงานของยานั่นเองค่ะ ขึ้นช่ายอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดนะคะ ที่อาจจะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง โดยมีสารอะพิจินิน ซึ่งเป็นสารฟลาโวนอยด์ชนิดหนึ่งที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ อาจช่วยลดไขมันในเลือด แต่ในบางคนการรับประทานขึ้นช่ายมากจนเกินไป ก็อาจทำให้มีอาการท้องอืดหรือแก๊สในกระเพาะอาหารได้ เพราะว่าในขึ้นช่ายเนี่ยจะมีสารแมนนิทอลในปริมาณที่ค่อนข้างจะมาก ซึ่งก็อาจจะไปขัดขวางการดูดซึมสารอาหารของลำไส้ และทำให้เกิดความผิดปกติในทางเดินอาหาร รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ